นี่เป็นเงินโครนนะคะ ใช้เป็นเงินโครนค่ะ นี่ค่ะ เมียฝรั่งโชว์เงิน โชว์เงินนะคะ โชว์เงิน นี่ค่ะ นี่เหรียญยี่สิบ ร้อยบาทบ้านเราค่ะ นี่เหรียญยี่สิบ นี่เหรียญสิบ นี่ห้าสิบบาท บ้านเรานะคะ อันนี้เป็นเหรียญห้า สอง นี่ค่ะ นี่เหรียญห้า เหรียญสอง โคน เหรียญหนึ่งโคน ห้าสิบสตางค์ก็มีค่ะพี่น้อง นี่ ห้าสิบสตางค์ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ อยู่เดนมาร์กก็ใช้ ส่วนมากไม่ค่อยใช้เงินเงินเหรียญหรอกค่ะ ไม่ไม่ไม่ค่อยใช้ จะไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมาก อันนี้ก็เก็บ ส่วนมาก เดี๋ยวนี้เขาใช้บัตรกันเนาะ ใช้ใช้ MobilePay อะหมาย ใช้แบบเนี่ยค่ะ มันจะเป็น MobilePay เหมือนกับบ้านเราเรียกอะไรอะ เออ อยากได้อยากซื้อ เดี๋ยวนี้เขามันง่ายค่ะ เดี๋ยวนี้คือไม่ไม่ไม่พกเงินสดค่ะพี่น้อง ก็คือ เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บาย